ทิวลิปตรงนี้เริ่มบานแล้วค่ะเห็นไหม สีสวยมากๆเลย ดอกเชอรี่กำลังบานแล้วค่ะทุกคน อื้อหือ สวยเดี๋ยวรอบานเต็มต้นนะจะเหมือนแบบต้นซากุระเยอรมันเลยค่ะ ผักที่ต้องรอแยกนะคะทุกคนเต็มไปหมดเลย <laughs> แต่ละวันมีเวลาก็จะมานั่งแยกผักนี่แหละค่ะ นี่ เหล่าบรรดาพริกโหระพา ต่อไปก็จะแยกมะเขือนะคะนี่ต้นใหญ่มากแล้ว อันนี้มะเขือยาวเนาะ อันนี้มะเขือ อ่าเปราะเขียวมณีบางต้นก็ยังเล็กอยู่ อันนี้เป็น มะเขือเปราะหยาดฟ้าต้นใหญ่แล้วอ่ะ เดี๋ยวมานั่งแยกต้องเตรียมดินดีๆก่อน นี่ใบแมงลักนี่เพาะเดือนนี้นะคะเนี่ย วันที่แปดเนาะ แปดเดือนเมษายนนะขึ้นมาอันนี้เพาะทีหลังนะคะอันนี้เป็นต้นที่เพาะ วันที่เท่าไหร่เนี่ย สิบห้าเมษายนนะ วันนี้ก็เท่าไหร่คะยี่สิบ หกยี่สิบหกใช่ไหม อ่าสิบสิบเอ็ดวันนะทุกคนดู นะก็คลุมพลาสติกแบบนี้นะอันนี้ตำลึงนะคะตำลึงขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน ตำลึงเราก็จะมีตำลึงทานแล้วทิวลิปตรงนี้เริ่มบานแล้วค่ะเห็นไหม สีสวยมากๆเลย อือหือ เดี๋ยวตรงโน้นก็ดอกที่เป็นแฉกๆแฉกๆนะฮะเดี๋ยวก็บาน นี่ตรงนี้อีกมุมหนึ่ง ตรงโน้นจะเป็นสีดอกบัวนะเหมือนอะไรนะสีดอกบัว <laughs> สีชมพูเอ่อออกบานเย็นนะคะ โอ้โหสวยมากๆขยับนิดนึง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ T Ning in Germany อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เตรียมแปลงผัก ตรงนู้นนะคะซึ่งนายช่างใหญ่ทำให้นะขยายเพิ่มไปใหญ่กว่าเดิมนะคะเพราะว่าหนิงอะเพาะเพาะพริกเยอะมากเพาะผักเยอะมากมากกว่า กว่าที่เคยเพาะมา ในประวัติศาสตร์ <laughs> ตั้งแต่ปลูกผักมานะคะปกติแล้วก็ จะปลูกแบบพอสมควรพอนิดนึงแต่นี่ครับเป็นคนที่ชอบปลูกพริกมากๆเลยนะคะดูแบบมันน่ารักมากแล้วก็พอเวลาเก็บเนี่ยมันจะสนุกมากแล้วก็แบบมีความสุขในการปลูกพริกแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ทานเผ็ดนะครับทานไม่เผ็ดมากนะ ตำส้มตำสี่ห้าเม็ดสำหรับหนิงก็พอแล้ว <laughs> แต่ว่าเอาไปเอามาก็ ชอบอะชอบปลูกพริกหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ปีนี้หนิงปลูกเอ่อ หลากหลายสายพันธุ์จริงๆ พริกกะเหรี่ยงของหนิงที่สั่งซื้อมามันขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งเพาะเป็นเดือนเลยอะบางพริกบางชนิดอะนานมากกว่าจะขึ้นนะ ใช้แบบหลากหลายวิธีก็ยังแบบต้องมันต้องใช้เวลาแต่ว่าขึ้นมาแล้วนะคะพริกกะเหรี่ยงเดี๋ยวเผื่อจะได้ชมนะปีนี้นะ แต่ว่าขั้นตอนการแยกต้นกล้าเนี่ยต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่า ต้นกล้าเนี่ยตายไปหลายต้นแล้ว เพราะว่าช่วงเมื่อกี้มันเย็นลงแล้วมันหนาวแล้วทีนี้ พอมาแยกต้นกล้าแล้วดินมันชุ่มไปต้นแบบ ปรับสภาพไม่ทัน เพราะว่าเขาก็ต้องการอากาศอุ่นๆอะไรแบบนี้นะทุกคน ตายไปหลายต้นอะประมาณ สามสิบสี่สิบ ต้น ดีนะหนิงเพาะเยอะอะเพาะเผื่อไว้เยอะๆเป็นการดีเลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วอะหนิงจะเอาพวกพริกอะไรออกมาแยกอะประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่ว่าหนิงอะ คือเพาะก่อนเนิ่นๆนะคะ คือแบบเรามีเวลาเนาะก็เลย เออเอาไว้ในบ้าน เอาไปเอามาก็ ดีที่เพาะไว้เยอะ ตายก็ยังมีอยู่เยอะอยู่นะคะ ก็ต้องไปนั่งแยกต่อนะ เดี๋ยวพาไปชมแปลงผักนะคะ ทุกคนแล้วก็หนิงเตรียมแปลงบางส่วนนะหนิงว่าจะลงแรดิชแล้วก็ผักชี แล้วก็บางส่วนที่มัน ทนสภาพหนาวช่วงนี้ได้นะคะแรดิชกับพวกคะน้าอะไรเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่น่าลงปลูกในช่วงนี้นะ ทุกคนไปดูแปลงผักกันค่ะ แล้วก็ไปชมดอกผลไม้ด้วยนะ จำได้ไหมคะเนี่ยแปลงโหระพาหนิงนะ กว่าจะได้ลงโหระพาก็นู่นแหละ รอให้อากาศมันอุ่นคงที่นะคะ คงจะนู่นนะ อีกประมาณไปปลายพฤษภานู่นนะคะ รอให้อุ่นก่อนนะ แล้วค่อยเอามาลงนะคะหนิงก็เลยจะปลูกพวกแรดิชรอก่อนแรดิชหอมชีอะไรเงี้ยนะ ก็นี่แปลงพริกของหนิงจำได้ไหม นายช่างใหญ่มาเกลี่ยให้ โอ้โหน่ารักมากหนิงก็แบบ เอาหญ้าออกอะไรออกเนาะแต่ว่าจะขยายแปลงผักอะแต่ว่าไปดูมุมนู้นก่อนนายช่างทำให้ แบบเออ อุ้ยต้นหอมชีนี่ ใหญ่มากนี่เดี๋ยวจะเอา หาบริเวณลงปลูกนะคะ ต้นเขาจะสูงประมาณสี่เมตร นี่คือมักโนเลีย นี่เห็นไหม ดอกสีชมพูขาวๆ สวยมากหนึ่งไปเห็นนะเดินไปเห็น บ้านหนึ่งอะแถบเนี้ยเขาปลูกแล้วต้นใหญ่ๆสวยมากเลยค่ะทุกคนดอกก็เป็นสีชมพูโอ้โหมันสวย เดี๋ยวจะได้ชมกันนะเผื่อจะบานให้นะแต่บ้านอื่นเขาบานแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูถ้าหนึ่งได้เดินผ่านนะ ดอกผลไม้ ดอกลูกพลัมปลีปีปลีปีปีนี่ <laughs> ปีนี้ดกมากเลยเริ่มร่วงแล้วค่ะทุกคน ถ้าใครมาในสวนแล้วแพ้แพ้เกสรดอกไม้ก็จะแบบฮัชชุยฮัชชุยอยู่นะ นี่เห็นไหมพลัมเหลืองปีนี้ดกเพราะว่าปีที่แล้วไม่ดกนะคะ บางกิ่งมันก็เก่าแก่ต้นอายุตั้งเจ็ดสิบปีแล้วทุกคน นี่อันนี้พลัมม่วงนะคะ สวยเนาะ นู่นแปลงผักค่ะทุกคน นี่ก็มุมทิวลิปใช่ไหมที่ลงใหม่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาชมดอกหัวใจหัตถยาทิพย์หนึ่งก็ขึ้นมาแล้วนะ อันนี้ก็เริ่มจะร่วงโรยแล้วค่ะนี่ ทิวลิป มันขึ้นก่อนเพื่อนเนาะ นี่แปลงนายช่างใหญ่ทำให้แต่ยังไม่เสร็จเพราะว่าเธอไปติดมุมนั้นติดผักชีหนึ่ง นู่น ยาวไปนู่น แล้วดินน่ะมีความลึก ร่วนละเอียดมากนายช่างทำให้แบบนั่นมากเลยอุ้ยโบตันกำลังเป็นดอก อุ้ยจะได้ชมโบตันแล้ว เดี๋ยวก็วันพ่อของเยอรมันแล้วนะคะ วันที่สิบสามหรือเปล่าเอ่ยจำไม่ได้เห็นไหมนายช่างมาติดตรงมุมผักชีหนึ่ง หนึ่งโรยไว้เมื่อปีที่แล้วเก็บไปต้มเมื่อวานนี้นะคะไปต้มกระดูกหมู นู่นแล้วก็นายช่างจะ ทำให้เลยไปมุมนู้นเพราะเธอเอาไม้ไม้เอ่อ ต้นถั่วไปตัดแล้ว เธอไปตัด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 มุมนี้ก็เลยว่าง เธอจะทำให้ใหม่เธอจะยกถังน้ำนี่ไปไว้ตรงนู้น ที่ให้หนิงรดผักง่ายๆนะคะหนิงมีผัก เอ่ยถังน้ำเนี่ยทุกจุดเลยที่แบบตรงไหนหนิงปลูกผักนะ นู่นก็หญ้าโอ้ เล็มหญ้าอีกแล้ว โอ้โห นู่นดอกแอปเปิ้ล กำลังเป็นดอกค่ะแอปเปิ้ลน่ะ โอ้โห ลูกแพรต้นใหญ่ ดกอีกแล้ว โอ้โห ปีที่แล้วได้เยอะมากเลยหนิงเอาไปดองเหล้า <laughs> นี่มะยมหนิงกำลังติดลูกนะ มะยมสตัคเกอร์แบร์ หรือกูสเบอรี่นี่เห็นไหม มะยม มันมีหลายต้นนะ ว่าจะย้ายลงกระถางยังไม่ย้ายสักทีเนี่ยบลูเบอรี่ก็เริ่มโอ้โอ้เหยียบ นี่บลูเบอรี่โอ้โห มาดันกันกับต้นมะยมเนี่ย ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะทำเป็นแปลงผักอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน ดู ก็เดี๋ยวหามุมก่อนเดินหาเพราะว่ามันมีหญ้าบางส่วนที่แบบ เออมันตายนะคะอยู่ด้านโน้นน่ะ นี่ดอกแอปเปิ้ล ดอกแอปเปิลสีชมพูสวย มีบางต้นนะเป็นดอกสีขาวเนาะ สวยเนาะ ผึ้งกำลังมาตอม โอ้พลัมปีนี้ของหนิง ดกมากเลยค่ะทุกคน ปกติดอกเขาไม่ขาวขนาดนี้นะ ปีที่แล้วก่อนปีก่อนก็เหมือนกัน มันต้องดก ดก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  ไปเราเดินไป ทางโน้นดีกว่าเนาะ อุ้ยลมมันเย็นๆอยู่นะคะ อากาศเย็นๆ แต่ตรงแดดนี่ไม่ค่อยเย็น นี่ดอกลูกแพรสวยสวยทุกคนค่ะ ดอกลูกแพร นี่ก็มีทิวลิปตรงเนี้ย ก็สวย เดินไปมุมไหนก็สดชื่น เสียงนกร้องจิบจิบ นู่นน่ะ โอ้โหแอปเปิล ดกจ้าปีนี้ดกดก ไปดูน้องเชอรี่สิ น้องเชอรี่มีตั้งมากมาย นู่นน่ะ น้องเชอรี่ดกไหม เห็นดอกไหมคะ นี่ อันนี้ก็คือราสเบอร์รี่ Himbeere สีแดงนะคะ ต้นสีเหลืองอยู่ทางโน้นเนาะ เห็นหญ้าก็จะได้ตัดหญ้าโอ้โห ดอกเชอรี่มันดอกซากุระเลยนะทุกคน สวยไหมคะ ปีนี้ก็ดูเหมือนดกอยู่นะ ดกอยู่เนาะ นี่ก็ในช่างทำหลังคาใหม่ วันนั้นจำได้ไหม <laughs> ก็เธอก็ รถตัดหญ้ามาไว้ใต้ต้น เชอรี่เนี่ยค่ะ เห็นไหมที่เก็บฟืนนะคะ ที่ไปตัด ตัดไอ้ต้นถั่วนะคะ มุมนี้นี่ก็จะเคลียร์ทำความสะอาดนะ ดูฟันสิงโตเต็มเลย มีพี่ๆบอกว่าต้มสองน้ำให้มันไม่ขมเนาะ <laughs> โอ้ยหนิงเป็นเด็กน้อยที่บ่มักกินยานะคะ เฮ้ยฟรีดากำลังจะบาน ดอกฟรีดาสีม่วง เอ๊ะทำไมเชอรี่มุมนี้ ดอกแห้งเหี่ยวไม่บาน โอ้ยเป็นอะไรนี่ เป็นนี่หยังลูก บานสิจ๊ะ นู่น ไก่ข้างบ้าน เป็นตะลักต้มแท้เนาะ เนี่ยค่ะทุกคนเดินอ้อมไปอ้อมมานะ อ้อมไปอ้อมมาไม่ได้งานนะเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้เสร็จมุมเนี้ย เดี๋ยวจะมาลงแรดิชกันปลูกแรดิชนะ แรดิชชอบอากาศแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนิงพาไปดูข้างหน้าตรงอีกแปลงหนึ่งเนี่ยค่ะ เดี๋ยว เคลียร์ทำความสะอาด ใจนี่อยากเอา หินตรงเนี้ยออกจัง เอ้ย ที่ปูพื้นอยู่เนี่ย นี่ก็ติดตรงสตรอเบอรี่อีก แต่ว่าก็เดี๋ยวสตรอเบอรี่ติดผลอะไรนู่นนี่นั่น ก็คงจะได้ลงผักอย่างอื่นนะ ก็นี่ อู้เดี๋ยว มันเป็นดอกแล้วเนี่ย เราเด็ดไปผัดกินเถอะ ผัดน้ำมันหอยเนาะ อู้ยดอกเต็มเลย เออผัดน้ำมันหอย เฮ้ยมีข้าวพอดีเลย เอ้ย เก็บไปผัดน้ำมันหอยกันเถอะ Grünkohl ค่ะเออลืมบอก ต้นเคค่ะ ปลูกปีที่แล้วเนาะ ขึ้นง่าย เดี๋ยวนี้จะค่อยๆปลูกนะคะ เดี๋ยวค่อยเพาะเนาะ ไม่ได้พาทุกคนเก็บหอมยักษ์เลยนะคะ หอมยักษ์ก็มีนะทุกคน ไม่ตายนะเนี่ย เนี่ยยังไม่ได้เก็บเลย ที่นี่เขาเรียกว่าพ่อลี พ่อลี จะยักษ์ไหมเนี่ย มันได้แค่นี้แหละ นู่นนะปลูกเยอะอยู่นะ คือหนิงเก็บไปบ้างอะแต่ไม่ได้ทำคลิปให้ดูเลยนะคะ นู่นก็เชอเชอสตรอเบอรี่ ไม่ใช่เชอรี่ ที่อีกพันหนึ่งที่ลูกใหญ่ๆ ได้พันมา อาบาละหึมทิวลิปตรงนี้บานแล้วค่ะ โอ้โห อืดกันเชียว โอ้โห ไปแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ก็พาชมสวน <laughs> สดชื่น สดชื่นนะคะ เราก็มาเริ่มปลูกผักกัน หนิงมองไปหลายมุมหนิงก็ต้องมีอะไรทำต่อแล้วค่ะ ตอนนี้ หญ้าแบบวัชพืชมันขึ้นมาเยอะนะคะ แล้วก็ มีบางส่วนที่แบบหนิงจะต้องแบบย้ายแล้วก็ไปปลูกตรงอีกที่ใหม่นะคะ ทำไปเรื่อยๆออกกำลังกายเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดเราก็อยู่แต่บ้านนะคะ ไปหน้าบ้านมาหลังบ้านไปนู่นมานี่ตำนู่นตำนี่ไม่เสร็จสักที <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มีอะไรก็คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆไลค์กำลังใจ แล้วก็มาทักทาย T Ning in Germany นะคะ หวังว่ายังไงทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ชมสวนเก็บผลไม้ เก็บพืชผักปลูกผัก ไปด้วยกัน อยากไปข้างทางเดี๋ยว T Ning ก็จะพาไปนะคะ ไปเก็บ <laughs> บ้านก็มีแต่ว่าชอบเนาะ เราก็ชอบแล้วก็สนุกสนานแล้วก็เก็บแล้วก็มาทำนู่นทำนี่กัน ปีนี้ได้จะได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายกับผลไม้อยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคน เราไว้ยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหนิงเห็นต้นเคแล้วก็เราก็จะไปเก็บไปผัดน้ำมันหอยกันเนาะ น่าจะอร่อยแล้วมานั่งโซยด้วยกันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มีความสุข Auf Wiedersehen บ๊ายบาย